สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับนี่ครับ กระเป๋ากล้องสองใบนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ากล้องนะ เป็นของ Pelican นะครับ อันนี้ใช้มานานแล้วนะ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วนะครับ เซตนี้จะเป็นเซต Canon นะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับงานภาพนิ่งโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าใช้ภาพนิ่งก็จะลากกระเป๋าใบนี้ไป แล้วก็ใบนี้นะครับ ใบนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งซื้อมานะ น่าจะชื่อ PULUZ ปะไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจในชื่อ คือก่อนหน้านั้นก็เคยใช้ของ Lowepro นะ เป็นหลักเลยใช้มานานมากตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็ใช้ของ Manfrotto มาสองใบนะ เป็นแบบสะพายด้วย เป็นแบบเป้ด้วยนะครับ เออแล้วก็มีของ Photofy ด้วย เป็นแบบเป้นะครับ ซึ่งพอไปเจอใบนี้มาแล้วก็อยากจะลองนะครับ ด้วยราคาที่ถูกมากนะ ตัวนี้ใบนี้นะครับ ใบนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก พอดูสเปค ดูโน่นนี่นั่น แล้วก็เลยลองสั่งซื้อมานะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะ ถือว่าดีเกินราคานะครับ ดูแบบเนื้อวัสดุนี่แบบค่อนข้างดีเลยอะดีแบบไม่น่าเชื่อ ไม่น่าใช่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เนี่ยกระเป๋าไซส์ขนาดนี้ถ้าของ Lowepro นะก็หลายพันอ่ะ แม้กระทั่งของ Photofy แบรนด์ของ Photofy เอง แบรนด์ต้นไม้เองก็ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ สองพัน ป่ะ จำไม่ได้ละ ราคาอย่างน้อยก็ สองสาม เท่าของใบนี้นะครับ ก็เลยไหนๆก็มีกล้องเซตใหม่แล้ว จริงๆคือซื้อมาเพื่อใส่โซนี่นะ เพราะก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้คิดที่จะมีกระเป๋ากล้อง เพราะว่ามีใบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีใบเล็กๆของ Lowepro เนี่ยครับ ใบนี้นะครับเป็นของ Lowepro ก็เป็นกระเป๋าขนาดเล็กที่ใส่กล้องใส่โซนี่ได้อยู่แล้ว แซด วี อี สิบ นะใส่ได้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดจะซื้อ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยนะครับมีกล้องอยู่สองตัว มี แซด วี อี สิบ ตัวหนึ่ง แล้วก็มี เอ หกหก อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนานาหลายชิ้น ซึ่งหลักๆก็คือกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสำหรับถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับงาน YouTube หลังจากไปทริปนครปฐมนะที่ไปไหว้พระปฐมเจดีย์มา ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีกระเป๋ากล้อง เพราะว่าตอนนั้นใช้เป้นะครับ ใช้เป้แล้วก็ใส่กระเป๋าใบเล็กๆ สองสามใบนะครับ อยู่ข้างในนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจหากระเป๋ากล้องนะครับ ซึ่งก็ได้ใบนี้มาในราคาที่แสนจะถูก พูดได้เต็มปากว่าถูกมากในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลองมาดูว่าพี่แพ็คกระเป๋าใบนี้ยังไงนะครับ มาดูภายนอกก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีช่องกระเป๋าหนึ่งช่องนะครับสำหรับใส่โน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งซิปจะเป็นซิปคู่นะครับ เนี่ยรูดด้านไหนก็ได้นะครับ จะมีจะมีสองตัว รูดซ้ายรูดขวาได้หมดนะครับ ตัวซิปนี่แบบรู้สึกดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับนี่ก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้สามารถใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้วได้ แต่ถ้าใส่ไปก็จะหนัก พี่ก็เลยไม่ใส่ ก็จะใส่ตัวนี่ครับ เป็น นี่ครับเป็นโน้ตแพดนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ได้มาจาก ที ที Artisan นะครับ เป็นผ้าห่อเลนส์นะครับ ก็เอามาห่อตัวโน้ตแพดนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันนะครับอันนี้เป็น กระเป๋าใส่แบตเตอรี่นะครับ พี่ก็จะห่อไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ เอ หกพันหก นะครับก็จะห่อไว้เพื่อไม่ให้เป็นรอยด้วยแล้วก็ผ้าที่ห่อมาเนี่ยเราก็สามารถใช้เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับได้ประโยชน์สองอย่าง ส่วนอันเล็กนะอันนี้จะสลับกันนะเนี่ย ก็จะห่อสลับกัน อันเล็กสองก้อนนะครับสองก้อนนี้เป็นของตัว แซด วี อี สิบ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ เอ หกพันหก เหมือนกัน นะครับก็จะ ห่อไว้เพื่อความง่ายเวลาเราใช้ใครเราจะบอกว่าเฮ้ยเอาแบต เอ หกพันหก ให้หน่อยแบต เอ หกพันหก ก็จะถูกห่อไว้นะครับ การแพ็คก็จะแพ็คสลับกันนะครับ นี่ก็จะวางสลับนะครับ ด้านหน้าก็จะใส่แค่นี้เดี๋ยวจะเอา โน้ตบุ๊กมาใส่ให้ดูนะครับอันนี้เป็น MacBook ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับสามารถ ใส่ได้นะครับแต่ไม่ใส่เพราะว่า นะครับจะใส่ ได้พอดีเลยถ้าใครจะซื้อสำหรับไปใส่โน้ตบุ๊กก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าตัวกระเป๋านะครับ นี่ ด้านหน้านี่คือเป็น เขาบุ ฟองน้ำไว้ค่อนข้างกันกระแทกได้ดีนะ แต่พี่ไม่ใส่เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักเพราะว่าเราใช้ใส่กล้องแล้วกล้องก็ค่อนข้างหนักนะครับ อ่ะส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างข้างนี้ก็จะใส่ตัว ขาตั้งนะครับ เป็นขาตั้งตัวเล็กนะครับของ Ulanzi นะครับ เอ็ม ที สี่สิบสี่ นะครับ เนี่ย ที่สามารถยืดหดได้ขาตั้ง เอ็ม ที สี่สิบสี่ หนึ่งตัวนะครับตรงเนี้ยด้านข้างเนี่ยซึ่งตัวนี้ก็ใส่น้ำก็ได้นะหรือใส่อะไรก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นยางยืดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก สองข้างเหมือนกันนะครับ ข้างนี้ใส่ตัว ขาตั้งอีกตัวหนึ่ง ชิปนี่ครับเป็น Photo Pro นะครับ ยู เอฟ โอ สาม นะครับที่เพิ่ง review ไปอันเนี้ย สาเหตุที่ใส่สองอันอันนี้เป็นขาตั้งที่แบบ ตั้งพื้นได้เลยนะครับส่วนอันเนี้ย เป็นแบบ flexible นะครับสามารถยึดเกาะกับอะไรก็ได้ ก็เตรียมไปสองอันนะครับ หูหิ้วค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ค่อนข้างหนาแล้วก็เย็บค่อนข้างดี ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับ จะไม่มีตัวยางหรือพลาสติกที่เป็นบางรุ่นนะครับ จะมีเป็นยางตรงนี้นะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ นี่ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ ตัวสายนี่ เนี่ยเขาทำหูตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ในการดึง เนี่ยครับ ดีมากเลยนะเนี่ยสามารถรูด รูดได้เลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างดีอืม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกหน้าอกนะครับ แล้วก็ตัว สายสะพายนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ก็จะเหมือนกับตัวแบ็คข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็การเปิดกระเป๋ากล้องเราจะเปิดจากด้านหลังนะครับ ซิปก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นซิปคู่นะครับนี่ ซิปคู่สองอัน เปิดไปด้านไหนก็ได้นะครับ ชึบเปิดออกมา ตรงด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าอีกอันหนึ่ง ตรงนี้นะครับใส่ เป็นผ้าสำหรับห่อกล้องนะครับนี่ แล้วก็มีใส่ตัว strap ตัวนี้เข้าไปไว้นะครับ เป็น hand strap นะครับของ พี จี Vitex นะครับ ก็ ถ้าเราจะ สาย street นะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้ อันนี้ก็จะห่อไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ ผ้าตัวนี้ก็สามารถห่อกล้องได้นะครับ เป็นผ้าสำหรับ ห่อกล้องโดยเฉพาะ ก็คล้ายๆกับตัวนี้ นะ คล้ายๆกัน มาที่ด้านบนชึบของทุกชิ้นนะพี่จะห่อไว้ อันนี้เป็น power bank นะครับ หนึ่งชิ้นก็จะ มีผ้าห่อไว้เหมือนกัน แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้เป็น ไมค์ shotgun นะครับของโบย่านะครับ ชิป เนี่ย หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สาย แล้วก็ถัดมาครับ อันนี้เป็น ไมค์เซตของ โคมิก้านะครับ ฟึบนี่รับหนึ่งส่งสี่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยตรงนี้จะมีตะข่ายนะครับ เวลาเปิดตะข่ายนะสามารถจับตรงนี้แล้วก็เปิดรูดได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาจะปิดตรงนี้เขาจะมีซิปนะครับ เป็นคู่หัวนี่เป็นเป็นยางนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดรอยนะครับ ก็เวลาจะเก็บก็รูด นี่ อันนี้ก็จะเป็นตะข่าย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จะมีสายล็อกนะครับ เป็นสายยืดนะครับนี่ยืดได้ อันนี้ก็จะเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับของโคมิก้าเหมือนกัน เป็น shotgun นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นเซตของไมค์ shotgun แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของตัวกระเป๋านะครับ จะมีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีซิปนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว กันฝนนะครับ นี่ ก็เวลาฝนตกก็ สามารถใช้อันนี้คุมกระเป๋าได้นะครับ ถัดมาช่องบนอันนี้ใส่กล้องตัว เอ หกพันหก นะครับ ติดเลนส์ สิบเอ็ด มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นเลนส์ไมกี้นะครับ สิบสอง มิล เอฟ สอง นะครับ ถัดมาตรงกลางไล่ลงมาอีก อันนี้ก็เป็น ตัวไมกี้อีกตัวนะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องข้างล่าง ชึบ นี่ฮะ อันนี้เป็น สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของ ที ที Artisan นะครับ ก็ตรงกลางนี้จะเก็บเลนส์ได้สามตัวแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กล้องตรงนี้เป็น เอ หกพันหก ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้ใช้ตัว แซด วี อี สิบ ถ่ายนะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของ แซด วี อี สิบ นะ ก็จะเท่ากัน ก็จะแบ่งไว้เท่ากันเลย สามารถใส่ แซด วี อี สิบ ติดเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็อีกช่องหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เหมือนกันสองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะห่อไว้เหมือนเดิม ชึบ เนี่ย ก็จะเป็น ไฟนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะห่อผ้าไว้เหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ในช่องเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ชิปเนี่ยฮะ เป็นตัวจับโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ใช้กับตัว เนี่ย ที่ใช้กับตัว ยู เอฟ โอ สาม นะครับ ก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ถัดมายังไม่หมดนะครับ นี่ มีอีกหนึ่งอัน เป็นเคสใส่การ์ด แล้วก็เป็น card reader ในตัวนะครับ ของ พี จี วาย Tech เนี่ย ก็จะสำหรับใส่การ์ด แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็น card reader ในตัวนะครับ แล้วก็จะมีสายในตัวด้วย นี่ นี่ครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็ ด้านนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เป็น สายนะครับ สายกล้องของ พี จี วาย Tech เหมือนกันนะครับ หนึ่งเส้น แล้วก็อีกหนึ่งกล่องตรงนี้นะครับ เป็น ไมค์ เป็นไมค์ของโคมิก้าอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับ ชิป เนี่ย อันนี้ก็ใช้ไมค์อยู่นะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่บันทึก ตอนนี้ก็ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ บันทึกเสียงอยู่นะครับ ก็จะ หายไปช่องโหว่เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ พี่ว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยนะ วัสดุดี ฟังก์ชันดี ใส่แบบได้เยอะมากแบบไม่น่าเชื่อ แล้วใครอยากเห็นว่าข้างในตัว Pelican เป็นยังไงบ้างก็ลอง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ